การเรียน skill craft ของนะครับ ต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าโต๊ะ craft จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีทั้งหมด3เลเวลก็คือเลเวล1 Workbench เลเวล2แล้วก็เลเวล3อย่างนี้นะฮะ มีของครบแล้วก็ผมจะ craft เลเวล1ก่อนเลยนะครับ เลเวล2เลเวล3ยัง craft ไม่ได้นะฮะเพราะมันต้องวางทีละโต๊ะก่อนนะครับ แล้วผมก็จะวางโต๊ะเลเวล1ก่อน จุดนี้แล้วกันนะฮะ นี่ แล้วก็ เอาเลเวล2มาวางนะครับ ครับมาเลย ตัว workbench นะมาดูโต๊ะแรกครับ กดเข้ามา use นะฮะ Open Tech Tree นี่คือ มันจะเป็นการเรียน skill โดยใช้ scrap นะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ 168 ก็ดูว่าเราจะเล่นสายอะไรนะครับผม สาย Survival เอาชีวิตรอด หรือต้องการ craft ของอะไร แล้วก็หา scrap มา craft ในของพวกนั้นนะฮะ อย่างเช่นว่าผมอยากจะได้โต๊ะวางของตัวนี้นะครับ ก็ต้อง craft มาตั้งแต่ข้างบนเลย ตั้งแต่คุถังกระมังลงมาครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะ โต๊ะอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวานะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนฝั่งขวานะครับ เรียนจากเจ้าตัวนี้มาครับ เรียนมาเรื่อยใช้ scrap นะครับ ในการเรียนนะก็ไม่แพงครับ เพียงทีนี้ก็สามารถ craft ของตามที่เราต้องการได้แล้วนะครับเรากดตัว Q หรือว่ากดแท็บดูนะครับผม กดเรียนรู้ นี่นะฮะ มาละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ